สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานครับเราได้รู้เทคนิคมากมายครับสำหรับการจะเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ว่าถ้าหากเรานั้นอยากรวยในวันพรุ่งนี้ ก็จงอยู่อย่างคนรวยเลยซะตั้งแต่วันนี้ เพราะการที่เรานั้นจะคิดว่าฉันจะมีทุกอย่างเมื่อต้องการเมื่อฉันรวยแล้ว ฉันจะใช้ชีวิตอย่างที่ใฝ่ฝันเมื่อฉันรวยแล้ว หรือฉันจะมีเวลาทั้งหมดที่ต้องการเมื่อฉันรวยแล้วนั่นเป็นวิธีคิดแบบคนเถนตรงและถังแตก ซึ่งในโลกของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น จะรู้ครับว่านี่เป็นวิธีคิดที่ผิด เพราะคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นรู้ดีครับว่าความมั่งคั่งของพวกเขานั้นดำรงอยู่ณตอนนี้ในขณะปัจจุบัน และพวกเขาก็ใช้ชีวิตไปตามนั้น และในวันนี้ครับตัวของโรเบิร์ตนั้นจะมาแนะนำเคล็ดลับส่วนตัวของเขาครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างคนรวยตั้งแต่วันนี้ ซึ่งเป็นเทคนิคที่บรรดาคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นก็ต่างใช้กัน และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง GOFX grow together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุน ก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ link description ในวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านนั้นคงอยากจะรู้แล้ว ว่าเคล็ดลับของการใช้ชีวิตอย่างคนรวยตั้งแต่วันนี้นั้นเป็นยังไง เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ผมขอแบ่งปันเคล็ดลับการใช้ชีวิตที่บรรดาคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งต่างก็ใช้กัน ผมจะแสดงให้เห็นว่ามีคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งมากแค่ไหนครับ ที่สามารถจ่ายค่าเสื้อผ้าแบรนด์ดัง รถสุดหรู ตั๋วเครื่องบินชั้นหนึ่ง และการท่องเที่ยวในระดับ บ้านสุดอลังการ และอาหารค่ำสุดหรู พวกเขาสามารถเก็บและใช้เงินไปพร้อมๆกันได้อย่างไร ตอบง่ายๆเลยก็คือ พวกเขาทำตารางแห่งความมั่งคั่งขึ้นมานั่นเองครับ ผมกำลังพูดถึงอะไรนั่นแหละครับ นี่คือสูตรลับที่จะเปิดดวงตาของคุณให้เห็นว่าคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งใช้เงินยังไง เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้หลังจากหักภาษี เมื่อเทียบกับคนที่เถนตรงและถังแตก ลองเทียบตัวเลขเหล่านี้กับรูปแบบการใช้ชีวิต และการใช้จ่ายเงินของคุณดูนะครับจำไว้นะครับว่าตัวเลขนั้นไม่เคยโกหก ตัวเลขที่ผมพูดนี้หมายความว่ายังไง มาแสดงให้เห็นว่าคนเถนตรงและถังแตกบางคนนั้นมีหนี้สินสูงถึง 20% ต่อปี และพวกเขาก็ไม่บริจาคเงินให้การกุศล หรือเหลือเก็บไว้ใส่บัญชีออมทรัพย์เลย แต่ในทางตรงกันข้ามครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นเก็บเงินได้ 10% จากรายได้ทุกๆปี พวกเขาไม่มีหนี้และสามารถใช้เงินคนอื่นเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รับมากขึ้น และตารางแห่งความมั่งคั่งของคุณล่ะครับ มีหน้าตายังไง เหมือนคนเถนตรงและถังแตก หรือคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ถ้าหากคุณอยากรวยในวันพรุ่งนี้ คุณต้องเริ่มใช้ชีวิตอย่างคนรวยตั้งแต่วันนี้ครับ และต่อไปนี้ครับคือการเพิ่มเงินเป็น2เท่า ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องเพิ่มเงินหรือรายได้ของคุณนั้นเป็น2เท่าโดยเร็ว คุณต้องมีเงินมากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงตารางแห่งความมั่งคั่งแบบเถนตรงและถังแตก ให้เป็นตารางแบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณต้องมีเงินมากขึ้น เพื่อให้มีเงินเหลือเก็บ บริจาคให้การกุศล และสามารถใช้ชีวิตแบบแสร้งทำจนกลายเป็นจริง อย่างพวกคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งได้ อย่าเพิ่งตื่นตกใจนะครับ ผมได้ยินคนบ่นครับว่าโรเบิร์ตนี่ฉันทำงาน2ที่แล้วนะ แต่ฉันก็ยังแทบโงหัวไม่ขึ้น จากกองใบเรียกเก็บเงินและอัตราดอกเบี้ยที่สุมหัวอยู่เนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าการจะเพิ่มรายได้เป็น2เท่า คุณต้องหางานที่3ทำ เมื่อคุณฟังเรื่องราวของผมจบ คุณจะมีความรู้ เครื่องมือ และความมั่นใจพอที่จะเลิกทำงานให้คนอื่น และเริ่มทำงานเพื่อตัวเองและคนที่คุณรัก โปรดเข้าใจไว้ว่าเมื่อผมบอกว่าคุณนั้นต้องเพิ่มรายได้เป็น2เท่า ผมไม่ได้หมายถึงการทำงานหนักขึ้น ในทางตรงกันข้ามครับ ผมหมายถึงการทำให้น้อยลง แต่หาเงินได้มากขึ้น ทำงานแบบให้มีมูลค่าเพิ่ม มันหมายถึงการได้มามากกว่าที่เสียไป มันหมายถึงความสามารถที่จะใช้จ่ายเพื่อการใช้ชีวิตแบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง โดยไม่ต้องจ่ายแพงๆแบบคนเถนตรงและถังแตก ก่อนอื่นครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นแทบจะไม่เคยซื้อของใดๆในราคาขายปลีก คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นจะเพิ่มจำนวนเงินที่สามารถนำมาจับจ่ายด้วยการซื้อสิ่งของต่างๆ ที่ต้องการในราคาที่ถูกลงมา คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งเหล่านี้ครับ เข้าใจหนึ่งในกฎของโรเบิร์ต นั่นคือ ทุกสิ่งล้วนมี2ราคา ราคาหนึ่งก็คือราคาขายปลีกที่บอกต่อสาธารณชน ราคาประกาศขายบ้านในฝันของคุณ ราคาที่แปะอยู่บนรถซึ่งคุณอยากได้สุดๆ ราคาบนป้ายเสื้อแสนน่ารักในห้องเสื้อชั้นนำ ราคาที่บริษัทท่องเที่ยวเสนอให้คุณ เมื่อคุณนั้นสอบถามข้อมูลแพ็กเกจทัวร์ แต่นั่นมันไม่ใช่ราคาของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง จ่ายในราคาที่ต่างจากนั้นครับ บางครั้งน้อยกว่าราคาปลีกถึง 25 หรือ 75% เลยทีเดียว คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นจะซื้อของในราคาส่ง แล้วคุณจะซื้อของในราคาส่งได้ยังไง ง่ายมากครับ นี่ก็เป็นวิธีที่2 ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่งคั่ง นั่นคือ คุณควรต่อรองราคาเสมอ เพื่อให้ได้ราคาที่ถูกกว่า ได้ข้อตกลงที่ดีกว่า และได้รับสิทธิพิเศษมากกว่า เรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ผมออกเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งอีก2คน เมื่อไปถึงโรงแรม พนักงานต้อนรับนั้นได้แจ้งว่าห้องพักราคา 200 ดอลลาร์นั้นไม่มีเหลือแล้ว เหลือแต่ห้องสวีท บางห้องนั้นราคาสูงถึง 1,500 ดอลลาร์ พวกเรา2คนครับ ตั้งท่าจะหยิบ credit card ออกมาอยู่แล้ว แต่เพื่อนอภิมหารวยคนนี้เบรกเราเอาไว้ก่อน เขาบอกกับพวกเราว่าไปนั่งดื่มกาแฟสักถ้วยก่อนสิ ให้ผมจัดการเรื่องเช็คอินเอง และผมกับเพื่อนก็ทำตามนั้นครับ และเมื่อเรากลับมาอีกในครึ่งชั่วโมงให้หลัง เขาก็ยื่นกุญแจห้องสวีทให้เราคนละดอก ผมเลยร้องท้วงขึ้นมาครับว่านี่มันมากเกินไปนะ เพราะผมนั้นคิดว่าเขานั้นจ่ายค่าห้องให้เรา เพื่อนอภิมหารวยคนนี้ของผมครับก็เลยพูดออกมาว่า แกพูดถูกเพงเลยวะราคามันแพงมากไปฉันเลยต่อรองจนเหลือแค่ห้องละ 99 ดอลลาร์ แต่นายรู้ไหมโรเบิร์ต นายไม่มีทางได้หรอก ถ้าไม่ร้องขอ ตอนแรกนะผมก็รู้สึกอึดอัดครับที่ได้รู้ว่าเจ้าเพื่อนสุดแสนจะมั่งคั่งคนนี้ ซึ่งสามารถจ่ายค่าห้องสวีทราคาห้องละ 1,500 ดอลลาร์ไป10 ห้องได้สบายๆ กลับใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ต่อรองราคาจนต่ำติดดิน แต่แล้วผมก็ตาสว่างครับว่าเขานี่แหละเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งตัวจริง เขาได้อยู่ในห้องสวีทสุดหรูแต่จ่ายในราคาถูกกว่าห้องพักตามโรงแรมห้องแถวซะอีก เขามีความสุขและทางโรงแรมก็มีความสุข เพราะมีแขกมาพักในห้อง ซึ่งอาจจะต้องเป็นแค่ห้องว่าง และคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งและน่าทึ่งคนนั้น ก็สามารถประหยัดเงินได้ถึง 1,400 ดอลลาร์ ซึ่งเขาสามารถนำเงินไปใช้ลงทุนหรือต่อยอดความมั่งคั่งได้อีก เขาทำเช่นนี้ได้ยังไง เขาก็แค่ขอส่วนลดและตื้อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ราคาที่ดีที่สุด คำเตือนนะครับ ไม่มีอะไรได้ผลทุกครั้งไป แต่ถ้าคุณไม่ลองขอเลย มันก็ไม่มีทางได้ผลอย่างแน่นอน ผมรับประกันได้เลยครับ คราวนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งกันบ้าง การช็อปแหลกแบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง เมื่อมาถึงเรื่องของการช้อปปิ้งครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นจะทำยังไง พวกเขานั้นตามล่าหาของลดราคา ไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหน หรือตอนนี้คุณมีเงินอยู่เท่าไหร่ คุณคงอยากจะร่วงรู้ถึงเคล็ดลับในการช้อปปิ้งของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง เรามาเริ่มจากรายการทั่วๆไปของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันก่อน ตัวอย่างก็เช่น บ้านในฝัน รถในฝัน การท่องเที่ยวในฝัน คอลเลคชันเสื้อผ้าในฝัน และที่นั่งในร้านอาหารในฝัน จากนั้นผมจะแสดงให้เห็นว่า จะเริ่มแผนการออมเงินในฝัน และเริ่มบริจาคเงินให้การกุศลอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกได้อย่างไร พร้อมหรือยังครับ 1. บ้าน มาเริ่มกันที่บ้านก่อนครับ เพราะนั่นคือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่สุดสำหรับเราเกือบทุกคน เพราะนั่นคือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่สุดสำหรับเราเกือบทุกคน คุณมีบ้านหลังหนึ่งหรือไม่ก็ห้องเช่า คุณเกลียดย่านที่คุณอาศัยอยู่ คุณเกลียดบ้านตัวเอง คุณเกลียดเจ้าของห้องเช่า คุณเกลียดเพื่อนบ้าน คุณคิดวนไปวนมาอยู่แต่ว่า คุณไม่อยากอาศัยอยู่ที่นั่นขนาดไหน ทางแก้นั้นง่ายมากครับ ก็ย้ายออกซะสิครับ และที่ยิ่งง่ายไปกว่านั้น ก็จงย้ายไปอยู่บ้านในฝันของคุณซะตั้งแต่ตอนนี้เลย และก่อนที่คุณจะเริ่มพูดทำนองที่ว่าก็ใช่นะ แต่ให้ผมฟังอีกครั้ง และผมก็ขอบอกเคล็ดลับที่ทำให้พวกคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง สามารถใช้ชีวิตอย่างคนรวยได้ ใช่ครับ ผมเองก็ใช้วิธีพวกนี้เหมือนกัน ข้อแรกครับ ต่อรองราคาค่าเช่าหรือการจดจำนอง ถ้าคุณทำตัวเป็นผู้เช่าที่ดี เจ้าของบ้านหรือเจ้าของห้อง ยอมอยากให้คุณเช่าต่อไปเรื่อยๆครับ และจะยอมอัปเกรดให้คุณได้เข้าพักในห้องที่ดีขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าคุณนั้นจะไม่ย้ายหนีไปไหน ถ้าคุณมีบ้านของตัวเอง และจำนองไว้กับธนาคาร ก็ให้คุณนั้นหาสถาบันทางการเงินที่ให้เงื่อนไขในการรีไฟแนนซ์ที่ดีที่สุด คุณสามารถเจรจาต่อรองได้ในทุกขั้นตอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไข อัตราดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม ทุกอย่างสามารถต่อรองได้หมดครับ และทุกบาททุกสตางค์ที่คุณประหยัดได้นั้นก็หมายถึงเงินที่คุณสามารถนำไปลงทุนเพื่อสร้างความร่ำรวยต่อไป ผมอยากขอเสริมอีกเล็กน้อยครับเกี่ยวกับการต่อรอง การต่อรองนั้นเป็นเพียงการขอ ไม่ใช่การซัดใครให้หมอบ ไม่ใช่การเอารัดเอาเปรียบคนอื่นโดยไม่ยุติธรรม ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์แพ้ชนะ การเจรจาต่อรองคือการสร้างผลลัพธ์แบบชนะด้วยกันทั้งคู่ เมื่อคนทั้งสองต่างเดินจากไปด้วยความพึงพอใจในข้อตกลง มีคำถามข้อหนึ่งที่นักต่อรองฝีมือดีชอบใช้นั่นคือ คุณพอจะให้ราคาที่ดีกว่านี้อีกได้ไหม ข้อ 2 ครับ แบ่งพื้นที่ให้คนอื่นเช่า เข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ตามที่คุณใฝ่ฝัน และให้คนอื่นเช่าห้องนอนที่เหลือ ผมเองก็เคยทำแบบนี้แหละครับ แล้วก็ได้เจอบ้านแสนสวยในทำเลที่ดี ซึ่งมีห้องนอนขนาดใหญ่ 4 ห้อง ผมปล่อยห้องให้เช่า และได้พบผู้เช่าที่เหมาะสม 3 คน อย่าคิดว่าการแบ่งห้องให้คนอื่นเช่านั้นเป็นแค่เรื่องสมัยเรียนหรือสมัยเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ คุณสามารถให้ห้องพักแก่บรรดานักเรียนชาวต่างชาติ หรือบรรดาพวกผู้บริหารที่มาติดต่อธุรกิจได้ มีทางเลือกที่เป็นไปได้มากมายครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ ซึ่งต้องไปทำงานที่นิวยอร์กเป็นเวลา 6 เดือน เธอไม่อยากเซ็นสัญญาเช่าระยะยาว เธอจึงไปใช้บริการห้องเช่า และพบกับแม่ม่ายคนหนึ่งครับ ที่เป็นเจ้าของห้องชุดขนาดใหญ่ บนตึกระฟ้าในย่านถนนฟิฟท์อเวนิว เพื่อนผมคนนี้ครับจึงกลายเป็นเพื่อนร่วมห้องของเธอ และได้พักอาศัยอยู่ในหนึ่งในตึกที่หรูหราอลังการที่สุดของนครนิวยอร์ก พร้อมวิวของเซ็นทรัลพาร์ค คนทำความสะอาดประจำวัน คนเปิดประตู และบ้านที่สุดหรูบนถนนฟิฟท์อเวนิว ทั้งหมดนี้ถูกกว่าเงินที่เธอต้องจ่าย หากจะหาห้องเช่าเล็กๆของตัวเอง และยังมีโบนัสเพิ่มเติมอีก เพราะเธอได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่แสนดีอีกด้วย ข้อที่ 3 ครับ เฝ้าบ้าน เพื่อนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งบางคนของผมนั้นรับเฝ้าบ้านให้เพื่อนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งคนอื่นๆ ที่ไปท่องเที่ยวหรือพักร้อนในบ้านพักตากอากาศหลังอื่น ในสถานการณ์แบบนี้ครับ ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็ได้รับผลประโยชน์ ถ้าคุณคือคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งมือใหม่ คุณก็จะได้อยู่บ้านหลังงาม พร้อมเครื่องเสริมบารมีแห่งความมั่งคั่งทั้งหลาย เพียงแค่มาดูแลบ้านเท่านั้น และเชื่อผมสิครับ ไม่มีอะไรทำให้คุณนั้นรู้สึกร่ำรวยได้มากไปกว่า การได้ใช้ชีวิตแบบคนรวยอีกแล้ว ข้อ 4 เช่าก่อนซื้อ สัญญาเช่าที่ผู้เช่าครับสามารถซื้อขาดในภายหลัง เป็นวิธียอดนิยมของการใช้ชีวิตแบบคนรวย วิธีนี้มีข้อดีมากมายและก็มีข้อเสียนิดหน่อย อันที่จริงแล้วตอนนี้ผมก็กำลังใช้วิธีนี้เพื่อให้ได้อยู่ในอาคารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในย่านเซาท์บีช นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำครับ อย่างแรกครับหาทำเลหรือย่านที่คุณอยากอยู่ อย่างที่ 2 เมื่อได้ทำเลที่เหมาะสมแล้ว ให้หาบ้านที่ติดประกาศขายโดยเจ้าของบ้าน โดยเฉพาะหลังที่ประกาศขายมาได้สักพักใหญ่แล้ว จากนั้นเสนอเช่าบ้านจากเจ้าของ โดยเลือกที่จะซื้อขาดภายหลัง ในราคาที่ตกลงกันไว้ก่อน การทำเช่นนั้นจะทำให้คุณกลายเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งได้อย่างไร เอาเป็นว่าถ้าคุณพบบ้านราคา 600,000 ดอลลาร์ ถ้าคุณซื้อมัน คุณจะต้องจ่ายประมาณ 3,500 หรือ 4,000 ดอลลาร์ต่อเดือน เป็นค่าผ่อนบ้าน ค่าประกันและภาษี แต่ถ้าคุณเช่าพร้อมทางเลือกที่จะซื้อในภายหลัง ค่าเช่าที่คุณต้องจ่ายคือ 1,500 หรือ 2,000 ดอลลาร์ต่อเดือน ทีนี้ครับ คุณก็จะอยู่ในบ้านหลังงาม โดยราคาที่ถูกกว่าการซื้อขาดมากส่วนหนึ่งของเงินค่าเช่า จะสมทบกับเงินที่จะใช้ซื้อขาดในอนาคต หากคุณตัดสินใจที่จะซื้อจริงๆ ข้อดีก็คือ คุณจะได้เห็นบ้านหลังที่คุณอยู่ มีราคาถีบตัวสูงขึ้น โดยไม่กระทบกับฐานะทางการเงินของคุณ ถ้าคุณอยากเริ่มใช้ชีวิตอย่างคนรวยตั้งแต่ตอนนี้ นี่คือไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากครับ ข้อ 5 ทำตามกฎ 30 นาที คุณจะพบว่าถ้าหากหาบ้านที่อยู่ห่างไกลจากเมืองออกมาสัก 30 นาที คุณจะมีเงินพอซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้น 2 เท่า ด้วยราคาเพียงครึ่งเดียว ผมมีเพื่อนที่ย้ายไปอยู่กรุงวอชิงตัน เขาพบว่าบ้านรูหนูสุดแสนธรรมดาขนาด 3 ห้องนอนใจกลางกรุงนั้น มีราคาสูงกว่า 1 ล้านดอลลาร์ นึกดูสิครับว่าพวกเขาจะอึ้งและยินดีแค่ไหน เมื่อได้พบว่าทุกๆ 15 นาทีที่ห่างไกลจากใจกลางเมืองออกมา ขนาดบ้านนั้นจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ และถูกลงอีกด้วย พวกเขาตกลงซื้อบ้านหลังงามขนาด 5 ห้องนอน พร้อมโรงรถที่จอดรถได้ 3 คัน บนที่ดินขนาด 1 เอเคอร์ในชุมชนเล็กๆ ซึ่งห่างไกลจากใจกลางเมืองแค่ 45 นาที ราคานั่นแหละครับ ก็แค่ 220,000 ดอลลาร์เท่านั้น นี่ยังไม่ใช่ตอนจบนะครับ ขอบอกว่าพวกเขานั้นยังได้โบนัสแถมมาอีกก้อนใหญ่ เพราะหลังจากนั้นไม่นานครับ ผู้ซื้อบ้านรายอื่นๆ ก็ได้ค้นพบเคล็ดลับเดียวกัน และเริ่มซื้อบ้านและที่ดินในเมืองเล็กๆแห่งนั้น จึงทำให้ราคานั้นขยับขึ้นสูง มูลค่าบ้านของเพื่อนผมนั้นจึงขยับขึ้นตามไปด้วย เพียงแค่1ปีหลังจากการซื้อ บ้านหลังนั้นครับก็มีมูลค่าสูงถึง 310,000 ดอลลาร์ ไม่เลวเลยทีเดียวใช่ไหมครับ พวกเขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างคนรวย และยังทำเงินได้เป็นถุงเป็นถังอย่างรวดเร็วอีกด้วย พวกเขาเพียงแค่พลิกความคิดให้กลับตาลปัตรจากใจกลางเมืองสู่ชานเมือง ทีนี้เรามาดูเรื่องการใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันบ้างครับ หลังจากที่คุณได้บ้านในฝันไปแล้วใช่ไหมครับ เราลองมาดูรถสักคันกันดีกว่า พวกเรานั้นต่างรู้ดีว่ารถนั้นเป็นมากกว่ายานพาหนะ มันเป็นเครื่องมือแสดงฐานะอีกด้วย คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นรู้ดีเช่นกันครับ แต่พวกเขานั้นก็ซื้อมันมาได้โดยที่ขนหน้าแข้งไม่ร่วง และต่อไปนี้คือวิธีครับ ข้อที่ 1 ซื้อรถมือ2 อย่าซื้อมือ1ครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น เป็นเจ้าของรถคันหรูไม่เคยซื้อแบบมือหนึ่งหรอกครับ พวกเขาซื้อรถมือสองเสมอ และนั่นก็รวมถึงผมด้วย ผมเป็นเจ้าของรถจากัวเบนซ์และอินฟินิตี้อีกคัน และทั้ง3คันนี้ผมก็ซื้อต่อมาจากพวกเถนตรงและถังแตก ที่ซื้อมันมาก่อนหน้านั้นแบบใหม่เอี่ยม ซึ่งพอพวกเขาขับมาออกพ้นโชว์รูม ราคารถนั้นก็จะตกลง 30% ผมทำยังไงเนี่ยล่ะครับ ผมอ่านหนังสือพิมพ์เพื่อดูประกาศขายรถ พอเจอปุ๊บ ผมก็จะตะครุบทันที เมื่อหลายปีก่อนครับ ผมซื้อรถจากัวในราคา 40,000 เหรียญ มาได้ในราคา 18,000 เหรียญ ราคานี้ถูกกว่าราคารถทั่วๆไปที่พวกคนเถนตรงและถังแตกส่วนใหญ่ซื้อมาขับซะอีก ส่วนตอนนี้ครับผมขับรถเบนซ์ราคา 85,000 เหรียญที่ซื้อมาในราคา 44,000 เหรียญเท่านั้น ผมทำยังไงถึงได้ราคาดีขนาดนี้น่ะล่ะครับ เพราะผมร่วมมือกับคนขายส่งรถคนหนึ่ง เขาไปงานประมูลรถให้ผม และหารถคันนี้มาให้ ผมจ่ายเงินให้เขาพอเป็นพิธี และตอนนี้ผมเองก็ได้ขับรถที่จริงๆ และราคาแพงไม่ใช่ย่อย แต่ซื้อมาในราคาพอๆกับรถธรรมดาแบบมือหนึ่ง ผมจะขับรถคันนี้สัก1 ปี และผมรับประกันได้เลยว่าเมื่อถึงเวลาที่ผมขายมัน ผมจะขายได้ในราคาเดียวกันกับที่ผมซื้อมา ดังนั้นจึงเท่ากับว่าผมนั้นได้ขับรถเจ๋งๆ ด้วยราคาที่เรียกได้ว่าเกือบจะฟรีเลยทีเดียว นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ผมกลายเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง และที่ผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ให้คุณนั้นเลิกซื้อแล้วก็ให้เริ่มเช่าแทนครับ บางครั้งครับคุณก็ควรซื้อเพื่อเป็นเจ้าของอะไรบางอย่าง แต่ก็มีบางครั้งครับที่คุณควรจะเช่า รถนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่บางครั้งนั้น ถ้าว่ากันด้วยตามเหตุผลทางการเงินก็ควรจะเช่ามากกว่าซื้อขาดทำไมน่ะล่ะครับ เพื่อเงินของคุณนั้นจะได้ไม่ต้องมาจมอยู่กับสิ่งที่ราคาตกลงทุกวันยังไงล่ะครับ และราคาเช่านั้นก็มักจะถูกกว่าทำให้คุณนั้นมีเงินสดเหลือไว้สำหรับการลงทุนด้านอื่นๆมากขึ้น และต่อไปครับเรามาดูเรื่องการประกันภัยและประกันสุขภาพของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันบ้างครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นรู้ดีว่าการทำประกันนั้นสำคัญครับสำหรับการดูแลสุขภาพและการปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง แต่เรามาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงกันเถอะครับ ค่าใช้จ่ายในด้านนี้นั้นไม่ค่อยมีที่ให้ดิ้นหลบกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นครับกลยุทธ์ส่วนตัวของผมก็คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อตัดสินใจว่า แผนการจ่ายรายเดือนแบบไหนจะเหมาะสมกับคุณที่สุด และสามารถลดหย่อนภาษีได้มากน้อยแค่ไหน แค่นั้นแหละครับ ง่ายมาก ประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดในตอนนี้ และเมื่อคุณฟังเรื่องราวของผมไปเรื่อยๆ คุณนั้นจะได้เรียนรู้ว่าจะใช้เงินพวกนั้นทำงานเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้คุณได้ยังไง และเรื่องต่อไปครับก็คืออาหารและเสื้อผ้าของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง หนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดของการใช้ชีวิตอย่างคนรวยก็คือ คุณจะเริ่มทานอาหารเหมือนพวกคนรวย และอาจจะผอมลง พร้อมกับมีสุขภาพดีขึ้นด้วยซ้ำทำไมผมถึงพูดแบบนั้นน่ะล่ะครับ เพราะคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น ไม่ทานอาหารในร้านฟาสต์ฟู้ดยังไงล่ะครับ พวกเขานั้นทานอาหารในร้านหรูมีระดับ ซึ่งเสิร์ฟอาหารจานเล็กกว่า ใช้วัตถุดิบที่สดกว่า และมีบรรยากาศที่สะท้อนถึงความมั่งคั่ง ไม่ใช่สะท้อนถึงแคลอรี่ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น เลือกซื้ออาหารเพื่อสุขภาพ ด้วยวิธีที่รับประกันถึงความสด และราคาที่ย่อมเยา ถ้าคุณอยากไปนั่งในสถานที่เดียวกับคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณก็ต้องหาภัตตาคารหรือผับที่ดีที่สุดในเมืองแล้วก็ไปที่นั่นครับ แม้คุณจะมีปัญญาจ่ายได้แค่ชาเย็นแก้วเดียว หรือสลัดหนึ่งชาม มันจะส่งผลดีต่อร่างกายและจิตใจ อีกทั้งยังทำให้คุณนั้นดีกับตัวเองมากขึ้นด้วย และก็อย่าลืมทิปบริกรด้วยนะครับ พวกเขานั้นจะจดจำคุณได้ และจะยินดีต้อนรับเสมอเมื่อคุณกลับมาอีกครั้ง ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องการช้อปปิ้งเสื้อผ้าของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันบ้างครับ ตอนผมเริ่มตั้งตัวใหม่ๆนะครับ ผมเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ประกอบกิจการและอสังหาริมทรัพย์ที่แต่งตัวดีที่สุดในแนชวิลล์ แม้ผมนั้นจะไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าราคาแพงๆ ผมก็จะไปซื้อเสื้อผ้าในร้านมือสอง ที่นั่นครับ ผมจะจ่ายเงิน 80 ดอลลาร์สำหรับสูทราคา 1,000 ดอลลาร์ ซึ่งยังไม่เคยมีใครใส่มาก่อน ผมสวมนาฬิกาข้อมือสุดหรู ซึ่งราคาถูกกว่านาฬิกาที่ผมจะซื้อได้ในห้างสรรพสินค้า และนั่นก็คือตอนที่ผมได้เรียนรู้ว่า ภาพลักษณ์อันร่ำรวยนั้นเป็นการปูทางไปสู่การเป็นคนรวยจริงๆ ผมพบว่าเมื่อผมนั้นแต่งตัวด้วยชุดสูทแห่งความสำเร็จ พวกทนายความก็จะปฏิบัติกับผมด้วยความเคารพ และพวกเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อของธนาคารก็จะเชื่อมั่นในตัวผม และจะเสนอเงื่อนไขที่ดีกว่า เพียงเพราะผมดูเหมือนผู้ประกอบกิจการด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จ ผมใช้ภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จเป็นเวลาพอสมควรครับ จนสามารถกลายมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ทุกวันนี้ครับผมไม่ใช่ลูกค้าประจำของร้านมือสองอีกแล้ว แต่ผมก็ซื้อของลดราคาและของราคาถูกจากโรงงานบ่อยๆ และมองหาของลดราคาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องเพชรและเครื่องประดับ และถ้าผมไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า หรือร้านเสื้อผ้าเจ้าประจำ ผมนั้นก็จะถามคนขายเสมอครับ ว่าของชิ้นที่ผมกำลังจะซื้อนั้น จะถูกนำมาลดราคาได้เร็วๆนี้หรือเปล่า คุณต้องไม่เชื่อแน่นอนครับว่าบ่อยครั้งแค่ไหนครับที่ผมนั้นได้รับคำตอบว่าใช่ครับเรากำลังจะลดราคาอาทิตย์หน้า แต่เพราะคุณนั้นจะซื้อมาในตอนนี้ เรายินดีที่จะลดราคาให้คุณตั้งแต่ตอนนี้เลย แม้แต่ในห้างสรรพสินค้าบางครั้งครับ ผมนั้นก็จ่ายเงินซื้อของได้ถูกกว่า คนที่เข้าแถวอยู่ข้างหน้า และซื้อของชิ้นเดียวกันประมาณ 10-50% เลยทีเดียว เอาละครับต่อไปเรามาดูเรื่องการท่องเที่ยวและความบันเทิงของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นชอบการเดินทางใช่ไหมครับ ผมเองก็ชอบการเดินทางครับ ผมชอบนั่งเครื่องบินชั้นหนึ่ง ผมชอบพักในโรงแรมและรีสอร์ทที่ดีที่สุด แต่ก็เหมือนกับคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งส่วนใหญ่ ผมไม่ชอบจ่ายในราคาเต็ม เพื่อการท่องเที่ยวสุดหรูแบบนี้นักหรอกครับ ดังนั้นผมทำยังไงนั่นแหละครับ ผมได้เรียนรู้ว่าพวกบริษัทท่องเที่ยวนั้นจะได้รับส่วนลดมหาศาลสำหรับการจองตั๋วเครื่องบินและห้องพัก อีกทั้งยังได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย อย่างการอัปเกรดตั๋วเครื่องบินจากชั้นประหยัดไปเป็นชั้นธุรกิจหรือชั้นหนึ่ง หรือจากห้องพักธรรมดาที่ไม่มีวิว ไปห้องพักสวีทขนาดใหญ่พร้อมวิวชายทะเล บ่อยครั้งครับ ที่บริษัทท่องเที่ยวเหล่านี้ได้รับข้อเสนอให้เดินทางฟรีไปยังสถานที่เด็ดๆมากมาย แล้วคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นจะทำยังไงน่ะล่ะครับ ผมเลยตัดสินใจสมัครเป็นตัวแทนท่องเที่ยวยังไงล่ะครับ การกรอกแบบฟอร์มและเข้าร่วมนั้นง่ายพอๆกับการปลอกกล้วยเข้าปาก ทีนี้ผมก็ได้ส่วนลดมากมาย พร้อมค่าคอมมิชชั่น และการอัปเกรดโดยอัตโนมัติ หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวยังสถานที่สุดเจ๋งแบบฟรีๆ และผมก็เริ่มลงทุนซื้อ และผมก็จะเริ่มลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์ในสถานที่สุดเจ๋งเหล่านั้น ผมจึงสามารถขยายจำนวนอสังหาริมทรัพย์ในครอบครองไปทั่วทุกสารทิศ การจะเป็นตัวแทนท่องเที่ยวนั้นง่ายมากครับ ผมสมัครโครงการที่เรียกว่า Your Travel Business หรือ YTB และหลังจากนั้นครับ ผมก็ได้กลายเป็นตัวแทนท่องเที่ยว คุณเองก็สามารถทำได้ เพียงเข้าไปใน WEBSITE www.ytb.com/robertchemin และสมัครสมาชิกซะ ทีนี้ครับ คุณก็สามารถเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งได้เช่นกัน อีกอย่างหนึ่งครับผมควรบอกคุณให้รู้ไว้ว่าเมื่อคุณสมัครสมาชิกผมก็จะได้รับผลประโยชน์จากการแนะนำคุณนั่นทำให้ผมนั้นยิ่งรวยมากขึ้นไปใหญ่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณเองนั้นก็จะได้รับผลประโยชน์เหมือนกันเมื่อคุณแนะนำ WEBSITE ของคุณให้เพื่อนๆและคนในครอบครัวสมัครจำไว้ว่าคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นย่อมอยากให้คนอื่นรวยด้วย คุณรู้หรือเปล่าครับที่รีสอร์ทหรือโรงแรมส่วนใหญ่นั้นมักจะมีห้องที่ดีกว่าและกว้างกว่าเวลาที่คุณเช็คอิน ลองถามพนักงานดูครับว่าจะอัปเกรดให้คุณได้ไหมวิธีที่ผมพูดก็คือ ถ้าจะมีใครสักคนทำให้มันเกิดขึ้นได้ผมรู้ว่าต้องเป็นคุณจากนั้นผมก็จะเสนอของขวัญให้ผมนั้นจะพกช็อกโกแลตไปไหนต่อไหนเสมอครับนี่มันไม่ใช่การให้สินบนนะครับแค่ทำให้อารมณ์ดีขึ้นนิดหน่อยจะประหลาดใจเลยทีเดียวครับเมื่อรู้ว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่ทางโรงแรมนั้นยอมตามใจตลอดระยะเวลาที่คุณพักอยู่ที่นี่คุณนั้นก็จะได้กลายเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งไปแล้วและต่อไปครับคือการวางแผนเที่ยวกันเป็นกลุ่ม นี่คือสิ่งที่ผมทำอย่างน้อยปีละครั้ง ผมนั้นจะเป็นคนรวบรวมเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งครับเพื่อวางแผนไปเที่ยวหรือไปล่องเรือด้วยกันวิธีเที่ยวแบบนี้ยังใช้ได้ผลดีกับกลุ่มเพื่อนนักเรียนกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมที่วัดและกลุ่มคนในชุมชน ถ้าคนจำนวนมากพอตกลงใจไปเที่ยวด้วยกันทั้งสายการบินโรงแรมรีสอร์ทหรือเรือก็มักจะให้ผมนั้นได้ใช้บริการฟรีไม่เพียงแต่ผมได้เดินทางท่องเที่ยวแบบสุดวิเศษเท่านั้นผมยังได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆและที่สำคัญผมได้ทั้งหมดนี้มาแบบฟรีๆอีกด้วยแค่ออกไอเดียและจัดทริปให้เป็นรูปร่างเท่านั้นขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้คนไม่เอาฐานผู้มั่งคั่งยังใช้เงินส่วนหนึ่งที่ประหยัดได้ไปบริจาคในเหตุอันควรอีกด้วย และต่อไปครับก็คือเงินเก็บของคนไม่เอาฐานผู้มั่งคั่ง ผมจะไม่บอกให้คุณไปหางานที่2หรือที่3ทำนะครับผมจะไม่บอกให้คุณล้มเลิกการหาความสุขเล็กๆน้อยๆใส่ตัวหรือการซื้อของดีๆที่เติมพลังให้กับชีวิตคุณสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณก็คือคุณมีเงินก้อนแรกสำหรับเก็บในบัญชีออมทรัพย์อยู่แล้วเรามาหาเงินก้อนนั้นกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่1ครับเล่นเกมตามล่าหาเงินสดคุณเปิดบัญชีออมทรัพย์บัญชีใหม่โดยไม่มีเงินสดไม่ได้หรอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับเราจะหาเงินสดสักก้อนให้คุณเดี๋ยวนี้ก่อนอื่นครับล้วงหาในกระเป๋าใส่เศษเงินและกระเป๋าเล็กๆทุกใบเงินก้อนแรกของคุณอยู่ตรงนั้นแหละครับ ทุกบาททุกสตางค์ก็นับนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือค้นกระเป๋าเสื้อและกางเกงทุกตัวที่แขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้าผมรับประกันได้เลยครับว่าคุณจะพบเงินมากขึ้นอีกลองหาดูตามซอกเบาะโซฟาบนหิ้งเหนือเครื่องซักผ้าในห้องซักรีดเช็คดูกล่องใส่เครื่องประดับค้นดูตามกระเป๋าเงินและกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยทุกใบที่คุณมีเอามานับรวมกันเห็นไหมครับคุณมีเงินเก็บก้อนแรกอยู่กับตัวมาตลอดแค่คุณต้องรู้เท่านั้นว่าจะมองหามันได้ที่ไหนแค่นี้ยังไม่หมดหรอกนะครับคุณยังมีเงินสดอยู่อีกเชื่อผมสิทีนี้ครับค้นให้ทั่วทุกห้องหับในบ้านและติดแผ่นข้อความสีเหลืองลงบนสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้แล้วและไม่จำเป็นต้องมีตัดสินใจให้เฉียบขาดเด็ดเดี่ยวและตรวจดูตรงห้องนั่งเล่นชั้นใต้ดินห้องใต้หลังคาและโรงรถ ถ้าคุณมีห้องเก็บของก็ตรวจดูห้องเก็บของด้วย สิ่งของซึ่งติดแผ่นกระดาษสีเหลืองเอาไว้นี่แหละครับจะกลายเป็นแหล่งที่มาของเงินก้อนที่2ของคุณ คุณจะขนทุกอย่างไปเปิดท้ายขายหรือขายในสวนหน้าบ้านของคุณสุดสัปดาห์ก็ได้ขายโละให้หมดครับอย่าตั้งราคาโหดมากนักขายของที่คุณไม่เคยใช้พวกนั้นทิ้งไปได้เงินมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเอาเงินที่ได้จากการขายไปสมทบกับเงินก้อนแรกพอถึงวันจันทร์ก็ให้เอาเงินทั้งสองก้อนนี้ไปยังธนาคารที่ใกล้ที่สุดแต่ขอให้เป็นธนาคารใหม่นะครับไม่เอาเจ้าที่คุณมีบัญชีเก่าอยู่แล้วและเปิดบัญชีออมทรัพย์บัญชีใหม่แค่นี้ก็เรียบร้อยครับคุณมีเงินออมทรัพย์เรียบร้อยแล้ว และคุณเพิ่งจะเริ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนทางการเงินในอนาคตของคุณนั่นก็คือธนาคารคุณกำลังไปได้สวยเลย และต่อไปนี้ก็คือแผนการกลับตาลปัตรสู่ความมั่งคั่งครับทำตามแผนการต่อไปนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพื่อสร้างความมั่งคั่งตามใจปรารถนา 1 ครับแต่งองค์ทรงเครื่องและออกไปข้างนอกซะวันนี้เดี๋ยวนี้เลยครับหาที่จริงแล้วคุณควรหยุดฟังตอนนี้และลองเปิดค้นตู้เสื้อผ้าหาชุดที่ดีที่สุดมาสวมใส่จากนั้นก็ไปยังร้านอาหารหรือผับที่ดีที่สุดในเมืองถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารเย็นก็สั่งแค่สลัดมาทานถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าสลัดก็ให้นั่งที่บาร์และสั่งน้ำอัดลมหรือน้ำเปล่าสักแก้วลองสังเกตเครื่องแก้วการจัดโต๊ะดอกไม้ดนตรีและผู้คนเห็นหรือยังครับตอนนี้คุณก็เป็นหนึ่งในพวกนั้นเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ครับจำเอาไว้ให้แม่นมันจะทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งในไม่ช้า 2 ครับเอารถในฝันไปลองขับให้คุณเดินเข้าไปในโชว์รูมที่ไหนก็ตามครับที่ขายรถในฝันของคุณแล้วก็ลองเอามันออกไปขับสนุกกับความรู้สึกนั้นซะลองเงี่ยหูฟังเสียงหึ่มฮัมของเครื่องยนต์สูดกลิ่นเบาะหนังของรถยนต์ใหม่ เก็บความรู้สึกนี้เอาไว้จดจำเอาไว้ให้แม่นนะครับรถคันนี้จะเป็นของคุณในไม่ช้า 3 ครับขอส่วนลดหรือการอัปเกรดลองขอส่วนลดหรือการอัปเกรดในวันนี้เลยครับขอให้พนักงานลดราคาของที่คุณซื้อในห้างไปที่โรงแรมและขอการอัปเกรดไปยังห้องที่ดีกว่า คุณอาจจะรู้สึกเขินๆในตอนแรกนะครับแต่ก็จงฝึกฝนไปเรื่อยๆในไม่ช้าครับคุณนั้นก็จะได้เพลิดเพลินกับรูปแบบชีวิตโกโก้ของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง และสุดท้ายครับเปิดบัญชีพิเศษในธนาคารไม่ว่าคุณนั้นจะขอส่วนลดหรือประหยัดเงินได้เท่าไหร่ให้เก็บเงินจำนวนนั้นๆไว้ในบัญชีออมทรัพย์บัญชีใหม่ซึ่งคุณเพิ่งเปิดขึ้นมาและให้ชื่อว่าดูฉันสิฉันคือบัญชีคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งแล้วเฝ้าดูว่าเงินในบัญชีนี้งอกเงยขึ้นเร็วแค่ไหนเงินก้อนนี้คือเงินสำหรับการลงทุนในอนาคตของคุณเงินก้อนนี้คือเงินที่คุณได้มาจากการเจรจาต่อรองจบบทที่ 7 และในตอนหน้านะครับจะเป็นความลับหมายเลข 5 ของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั่นก็คือคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นไม่ได้ร่ำรวยขึ้นเพียงลำพังเราจะมาดูกันครับว่าทำไมคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นถึงไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาเพียงคนเดียว เรานั้นจะมาดูบทเรียนจากบิล เกตและบทเรียนจากโดนัลด์ทรัมป์กันในตอนหน้าครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ